สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact นะทุกคนนะและการฟาร์มยับนะครับ บนเกาะ Tsurumi นะทุกคนนะ อันนี้ก็คืออัดในมือถือนะครับ
Illusion shattered!
เอออัดไว้แล้วก็มาทยอยตัดทีหลังนะต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับพี่ไม่ค่อยว่างนะครับ
Take them.
เพราะฉะนั้น
I have no need.
เอ่อคลิปช่วงนี้พี่มันจะออกช้าๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะ อืมพี่จะไม่อัดแบบเป็นเนื้อรุ่งเนื้อเรื่องคลิปแยกแล้วนะพี่จะฟาร์มไปด้วยทำ quest ไปด้วย เอ่อตะลุยไปเป็นหน้าๆเลยครับทุกคนครับเราจะได้ฟาร์มยับไปเป็นทีละด่านละด่าน นะครับเราจะได้รู้ครับเอ่อตัวนี้เสานี้มันเหมือนมีซีไลน์อยู่ก็ตรงกลางนะครับ
There is no escape!
ทุกคนครับแต่ทำอะไรมันไม่ได้นะ อืมส่วนนี้ก็เป็นรูปปั้นนกนะครับ ซึ่งมีอยู่เต็มไปหมด ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรกับมันได้นะครับ ทุกคนครับ แล้วก็มีเจ้าหมานะครับทุกคนครับเจอไฟเข้าไปหน่อยไหมล่ะเจอพลังแห่งการ combo ครับแบบนี้ครับทุกคนครับ ดูดเข้ามาแล้วก็เอาไฟระเบิดครับทุกคนครับหนีไปไหนก็ไม่ได้ครับนี่ตายเลยครับ <laughs> นี่คือสุดยอดแห่ง combo ที่โกงสุดๆนะครับทุกคนครับไรเดนเซียงหลิงแล้วก็อ่าจีนนะครับทุกคนครับแม่เราไม่มีเวติเราก็ยังมีจีนนะทุกคนนะอ่ะเก็บอิเล็กโทรคูลัสตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะแถวนี้นะครับทุกคนครับพยายามมองดูว่ามีอะไรให้ฟาร์มแล้วเราก็จะไปฟาร์มครับมีอ่าอิเล็กโทรคูลัสอยู่ตรงด้านนี้นะครับ เราก็วิ่งไปครับทุกคนครับ วิ่งไปนะทุกคนนะ เก็บให้เกลี้ยงเก็บให้เรียบนะครับ ทุกคนครับ ทางนี้มีหนึ่งอันนะครับทุกคนครับ อยู่ข้างบนภูเขานู่นแหละ น่าจะสูงครับทุกคนครับ ทางนู้นครับ ทางนู้นเป็นค่ายอ่าฮิริคูนะจ้าครับวิ่งไปดูก่อนครับอ่ามีหีบครับทุกคนครับมีหีบเดี๋ยวเราเก็บหีบก่อนนะครับ อืม มีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ เอ่อถ้าเป็นโคโคมินี่คือเราใช้ skill ตีตัวข้างบนได้นะทุกคนนะ แต่ว่านี่ไม่มีตัวตีสูงนะครับ แต่ว่าเรามีวิธีอย่างนี้ครับทุกคนครับเนี่ยดูดมาเลยครับ ลงมาไหมไม่ลงครับ ไม่ลงก็โยนไปครับทุกคนครับ เออนี่กระเด็นกระดอนไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวมาโดนไฟดูดมันก็จะโดนระเบิดครับ อย่างนี้ เองครับทุกคนครับ
Shine down!
เออนี่แน่เรียบร้อยครับทุกคนครับ อืม เรียบร้อยครับ เอ้าเจอ mage ครับทุกคนครับมี mage ครับ mage ที่แรงนะมันแบบเวลามัน warp มาหาแล้วมันก็จะใช้วงกลมแบบนี้ครับทุกคนครับซึ่งแรงมาก
Illusion shattered!
เออ พอมันหมดแล้วเราก็เจอกูบ้าไปหน่อยครับทุกคนครับ นี่แน่
The hunt is on!
The hunt is on กับพลังน้ำแข็งนะครับโอ้เอือเราโดนไฟตัวเองครับกระเด็นกระดอนไปด้วยเลยนะทุกคนนะ
Hear me!
นี่แน่เรียบร้อยครับทุกคนครับ อืม เราเหยียบพื้นเราก็ติดไฟเราก็โดนสายฟ้าเราก็ระเบิดไปด้วยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นระวัง skill นี้เป็นดาบสองคมเสียเหลือเกินนะนี่นะดูดมาเลยครับทุกคนครับ นี่คือพลังแห่งจีน เออเนี่ยเห็นไหมเราโดนระเบิดเลยครับทุกคนครับมันปล่อยสายฟ้าได้เหมือนกันอย่างนั้นเหรอไอ้ เจ้า ฮีริคู
Ever seen one of these?
ปั่นสายฟ้านะครับทุกคนครับ ตูดเข้าไปตูมเข้าไปนี่แน่ครับเจอระเบิดน้ำแข็งเข้าไปนะทุกคนนะหลบนิดนึงครับทุกคน ครับตามด้วยสายฟ้าครับทุกคนครับแล้วก็เอากูบ้า
There is no escape! Guoba, get them!
จัดมันจัดการมันกูบ้านะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ตัวนี้ครับทุกคนครับตัวนี้ก็เอาจีนเป่าไปหากูบ้าครับทุกคนครับนี่เรียบร้อยเออโดนพลังแห่งกูบ้าเข้าไปส่วนไอ้ตัวนั้นก็ต้องโดนลากลงมาครับทุกคนครับบอกเลยว่าโดนลากลงมาครับป๊าบเขาให้ครับแล้วดูดลากลงมาเลยครับตึงลงมาไหมไม่ลงก็เป่าทีนึงครับมันก็จะตกลงมาอีกฝั่งหนึ่งครับเสร็จแล้วแล้ว ก็
I swear by my sword!
ฮิวเลยครับทุกคนครับเรียบร้อยนะทุกคนนะมาเก็บหีบก่อนครับทุกคนครับไม่มีของหล่นไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้โหเกลือซะเหลือเกินไอ้นกฮูกตัวนี้มีประกอบฉากนะครับทุกคนครับเออเราเราใช้ vision ดูได้ว่าตัวไหนมันแบบมีกลไกนะทุกคนนะถ้ามันมีกลไกมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งครับมันจะเป็น object แยกออกมา จากฉากนะทุกคนนะแต่ว่าถ้ามันอ่ารวมอยู่ในฉากก็แสดงว่ามันทำอะไรไม่ได้นะครับอืมไต่ขึ้นมาครับเหมือนมีอิเล็กโทรคูลัสอยู่แถวนี้ครับอันหนึ่งครับทุกคนครับมองหาครับไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเออจริงๆแล้วพอมาตัดคลิป
I hope the others find some.
<laughs> ปรากฏว่าเห็นมันไอ้ไอ้กลมๆข้างหลังไรเดนอะมันบังอยู่ทุกคนพี่เลยมองไม่เห็นตอนแรกพี่ไม่เห็นครับเออพี่ก็เลยแบบเอ้ยไปทางอื่นดีกว่าวะ <laughs> ไปทางอื่นเฉยเลยโอ้โหลงมาข้างล่างครับมีข้างล่างอีกหนึ่งก้อนครับไปเก็บก้อนข้างล่างก่อนก็ได้เออเดี๋ยวค่อยมาเก็บก้อนนี้อืมบินลงมานะครับทุกคนครับโอ้เจออยู่ข้างล่างครับเจอซีรายด้วยครับมีซีรายอยู่หนึ่งตัวครับทุกคนครับเราก็เข้าไปเก็บตรงซีรายตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนครับอืมนำทางฉันทีเจ้าซีรายนี่คือเทพบุตรรูปงามนะครับผู้สูงส่งในอดีตครับแต่ว่าถูกอ่าเซเลเทียลงทัณฑ์นะครับก็เลยกลายเป็นหดเหลือตัวแค่นี้และสูญเสียความทรงจำนะทุกคนนะเหลือแค่ความทรงจำเพียงเล็กน้อยที่จะช่วยนำทางอ่านักเดินทางได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับทุกคนครับแล้วเราก็เจอ Relay Stone ครับมันพาเรามาหา Relay Stone นะทุกคนนะเราก็ต้องจัดการนะครับแก้ไข Relay Stone ตรงนี้ก่อนลากมาวางตรงกลางตรงนี้ครับจึงโอเคต้องมีอีกอันหนึ่งครับทุกคนครับต้องมีอีกอันหนึ่งอ่าตรงนี้นี่เองครับเก็บมาเลยนะครับเก็บมาเลยแล้วก็ไปวางอีกฝั่งหนึ่งครับรอฉันอยู่ตรงนั้นนะเจ้าซีรายเรียบร้อยครับทุกคนครับปรึงได้มาแล้วหีบสมบัติหนึ่งหีบ
Hmm. Things are going a little too smoothly today.
เยี่ยมเลย ตามซีรายไปต่อครับทุกคนครับพาฉันไปเลยเจ้าซีรายนายอยากจะไปไหนอืมบินไปแล้วครับแล้วเจ้าซีรายก็นำทางนักเดินทางเอ่อมาจนถึง ดินแดนที่เอ่อแปลกประหลาด ซึ่งก็มีเห็ดเรืองแสงอยู่ เราก็ต้องเก็บเห็ดก่อน มันพาเรามาเก็บเห็ดนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้ว มันก็พาเราไปหาศัตรูครับ ให้ศัตรูมารุมยำเรา เจ้าพวกหุ่นยนต์อย่างนั้นเหรอ
Shine down!
<laughs> รับสายฟ้าไป และก็เติมกงล้อเพลิงพิฆาตมารแต่ว่า
Now you shall perish!
เตรียมตัวเจอแรงระเบิดครับทุกคนครับเออระเบิดทีละแปดหมื่นหกก็ได้เรื่องนะ เออเฮ้ยเนี่ยมันแบบมันไม่มี internal cooldown ด้วยนะทุกคนนะ การระเบิดของท่าไม้ตายไรเดนอ่ะเออเหมือนกับเคอร์ชิงเลยครับ ถือว่าดีมากเลยนะ อืม ถือว่าเอามาเล่นเป็นสาย combo ได้ดีมากอ่ะ ตัวไรเดนนะ ครับทุกคนครับ
This'll pack a punch. This is a new one.
This is the new one เดี๋ยวรอเอ่อเอลอยเลเวลเยอะก่อน พี่ว่าเอลอยนี่ถ้าไม่ตายนี่ก็แรงอยู่นะ นี่คือเลเวลแบบเลเวลสี่สิบอ่ะ เออ มันก็มีความแรงอยู่พอสมควรครับ
Nice and spicy.
อืม เติมสายฟ้าเข้าไปนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับตัวนั้นครับทุกคนครับ เรามาตีตัวนี้เลยครับ
Barbados,
บายบาย ซอส
guide us.
ไกรอัสนะครับเนี่ยแม้ทุกคนเมื่อกี้ไรเดนเลือดแดงแล้วตอนนี้ไรเดนกลับมาเลือดเขียวเลยครับ นี่เป็นวิธีการฮิวแบบจีนนะทุกคนนะ เอ อ กับวิธีการฮิวกับบาบาร่าก็คือใช้ท่าไม่ตายฮิวเอาทุกคนไม่ต้องตีแปะมันมันแรงกว่าแล้วมันฮิวทั้งปาร์ตี้ครับทุกคนครับเออเสียดายที่โคโคมินะเป็นตัวห้าดาวแต่กลับทำไม่ได้นะทุกคนนะ
Inazuma shines eternal! Illusion shattered!
อืมแต่จีนทำได้นะครับ จีนทำได้แล้วก็เอลอยทำได้นะทุกคนนะเอ้ยไม่ใช่เอลอยทำได้บาบาร่าทำได้ แต่โคโคมิกลับทำไม่ได้เอ้ย lag lag ทุกคน lag ครับเออมีการ
Hmm.
lag นิดหน่อยเกิดขึ้นนะครับโอ้ ping พุ่งไปแล้วครับ ping พุ่งไปเก้าร้อยแล้วครับ ping เก้าเก้าเก้าแล้วครับจะหลุดหรือไม่ครับเขาจะหลุดหรือไม่เออเขาจะหลุดหรือไม่ข้าวของเขาจะหายฟรีหรือไม่เดินรอเน็ตแป๊บหนึ่งครับทุกคนครับยืนรอเน็ตแป๊บหนึ่งโอเคเน็ตมาแล้วครับ กลับมาแล้วนู่นครับแล้วซีไลหายไปเลย เออซีรายอยู่นี่ครับ แล้วก็มันมีเสาแบบนี้ด้วยนะเนี่ยไม่รู้ว่าต้องทำอะไรกับมันครับทุกคนครับ เออ เป็นเสาแปลกๆเสาสามง่าม อืม เสาสามง่ามที่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรกับมัน เนี่ย ตรงนี้ก็มีครับเสาสามง่าม แล้วก็มีมันเหมือนประตูไหมเออเป็นเสาเหมือนประตูครับทุกคนครับเหมือนเป็นประตูนรกอะไรสักอย่างเลย <laughs> ลักษณะท่าทางเหมือนประตูนรก แล้วมันก็พาเราไปเจอกับหุ่นยนต์อ่ะแต่ไม่ยนต์ครับหุ่นยนต์ไม่ขยับครับทุกคนครับ เออหุ่นยนต์นั่งเปล่าๆครับ แสดงว่าอาจจะต้องทำ quest แล้วถึงจะลุกขึ้นมา แล้วซีไรเขาก็พาเรามาเก็บเห็ดอีกแล้วครับทุกคนครับ แล้วก็มาเจอกับอ่าป้ายหลุมศพ <laughs> ดูไปดูมาก็เหมือนป้ายหลุมศพ เออเยอะแยะมากมายอยู่แถวนี้ เอาละครับทุกคนครับ แล้วก็เจอซีไรอิเล็กโทรคูลัส เออซีไรสายฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนครับอ่ะนักล่าสมบัติที่สาบสูญนะครับได้ achievement มาอันหนึ่งนะครับทุกคนครับ เก็บของให้เกลี้ยงก่อน เสร็จแล้วก็มาซีไลสายฟ้าต่อนะทุกคนนะซีไลสายฟ้ามันจะเร็วมากเนี่ย มองตามมันให้ทันแล้วมันก็ กลับมาที่เดิมครับเหมือนมันให้เราทำอะไรบางอย่างกับเสาพวกนี้ครับเออเอาสายฟ้าช็อตได้นะทุกคนนะช็อตแล้วมันจะเป็นกลมๆขึ้นมาครับ เดี๋ยวรอ รอ skill cooldown เอ
There is no escape.
อ ไรเดนนี่ใช้ทำอ่ากลไกอย่างนี้ช้านิดนึงครับเพราะว่า skill มัน cooldown สิบวินะทุกคนนะไม่เหมือนกับเคชิงนะเคชิงนี่มันแบบมันเคลือบดาบได้ไงแล้วมันต่อเนื่องได้เลยครับพอแบบพอดาบที่เคลือบสายฟ้าหมดมันก็ skill มันก็จะหมด cooldown พอดีนะอืมแต่ไรเดนนี่คือมันต้องรอสิบวิครับกดได้ทีนึงแล้วก็ก็ คือถ้ามันตีมอนอะมันตีได้นะเพราะว่าทุกครั้งที่ทำ
Illusion shattered.
damage มันจะมีฟ้าผ่าลงมาครับเออของน้องไอจะตีทะลุมิติออกมาแต่ว่าพอเป็นอ่าตัวที่มันแบบเราทำ damage ไม่ได้พวกกลไกครับทุกคนครับไม่ได้นะทุกคนนะ สงสัยต้องตามลำดับครับทุกคนครับต้องดูสายฟ้าด้วยนะครับว่ามันไปทางไหนครับอันนี้อันนี้นะครับอันนู้นอันนู้นและอันนู้นนะครับทุกคนครับอืมต้องไปตามลำดับนะทุกคนนะอันนี้อันแรกนะครับ
Shine down.
แปะเข้าไปนะครับทุกคนครับแล้วก็มาอันนี้นะครับ แล้วก็รอ cooldown ครับ รอ cooldown เนี่ยแล้วพอรอ cooldown เราก็ลืมครับแล้วอันต่อไปเป็นอันไหนครับเนี่ยโอ้โหมันเลยแบบ
No escape.
เออมันเลยกลายเป็นเสียเวลาเลยกลับมาดูใหม่นะครับทุกคนครับถ้าจำไม่ได้ก็ดูใหม่ครับไปอันนู้นก่อนครับ อันบนก่อนนะทุกคนนะอันบนก่อน อันบนแล้วมาอันกลางนะครับทุกคนครับอืม อันบนแล้วมาอันกลางอันนี้นะครับแล้วก็ไปอันนู้นนะครับ รอนิดนึงรอนิดนึง
There is no escape.
เออ จะเปลี่ยนตัวก็เสียเวลาน่ารำคาญก็ใช้มันนี่แหละนะครับทุกคนครับ รอไปสิบวิคือมันทำ damage พวกกลไกไม่ได้ไงเราตีแล้วมันไม่เกิด damage มันก็เลยไม่ผ่าลงมานะครับเออมันไม่เหมือนกับตัวแบบท่าของ เอ่อของเซงโชหรือว่าตัวอื่นนะครับที่แบบแค่เรากดตีมันจะพุ่งออกไปเลยอะดาบน้ำมันไม่ต้องแบบรอ cooldown เอ้ยรอให้เกิด damage นะครับ ตรงนี้มี Electroculus หนึ่งอันนะครับทุกคนครับ อืม แต่ว่าเราต้องมี Electrocranum นะครับเนี่ยมันโดดเข้าไปไม่ได้นะ ดูซิ มีอยู่ตรงไหนบ้าง ว้าวมี challenge อยู่ข้างล่างอันนึงนะครับทุกคนครับมี challenge อยู่ข้างล่างอันนึงเอื้อ เฮ้ยต้องไปเปิดเอื้อ ต้องมี Electrogranum ก่อนถึงจะเข้าได้โถเอ้ยจะทำอะไรเนี่ย อ่ะเปิดกลไกตรงนี้นะครับทุกคนครับเพื่อที่จะทำการ challenge นะครับรูปดาบที่ไปตีมอนภายในสี่สิบเอ่อกว่าวินะครับทุกคนครับ อย่างนี้ก็ต้องโดนพลังแห่งระเบิดนะครับทุกคนครับตูมเข้าให้นะครับทุกคนครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะเข้าไปครับทุกคนครับโป๊ะโป๊ะระเบิดมาสิระเบิดมาสิเออแตกไปหนึ่งครับทุกคนครับไปที่ตัวนี้ครับทุกคนครับ ไปที่ตัวนี้ครับ อยู่ห่างกันเหลือ
Wind, hear me.
เกินอยู่ห่างกันเหลือเกินพวกแกเนี่ยอยู่กันคนละมุมเลยเกิดกันคนละมุมเลย แบบนี้แล้วก็ปล่อยกูบ้าลงไปครับทุกคนครับมันใกล้จะตายแล้วครับเรารีบไปตี อีกตัวหนึ่งครับ
There is no escape.
ยี่สิบวินะครับยี่สิบวิต้องรีบไปครับไปไม่ได้ครับติดครับติดติดติดโอ้ยถลายถลายอีกโอ้โนเหลือเวลาสิบวิครับทุกคนครับจะทันหรือไม่ จะทันหรือไม่ เรียกกูบ้าออกมาครับทุกคนครับและท่า ไม้ตายเลยครับทุกคนหกห้าสี่สามสองหนึ่งเอ้ยไม่ทันครับทุกคนครับ
Now you shall perish.
โอ้ย มันยืนห่างกันเมื่อกี้มันไปติดหินก้อนนั้นนะมันเลยไม่ทันนะ เอาใหม่ครับทุกคนครับไม่เอาใหม่เอาใหม่
Illusion shattered.
ใจเย็นๆครับทุกคนครับเอากูบ้าเผามันครับทุกคนครับแล้วก็มาตีตัวอื่นครับพยายามต้อนมันเข้าไปหากันได้จะเยี่ยมมากนะทุกคนนะเออนั่นแหละกระโดดเข้าไปหากันเลยแบบนี้แล้วก็เติมพลังไฟครับทุกคนครับโดนคู่ครับทุกคนครับโดนคู่ครับ จังหวะนี้ครับทุกคน
You're stuck now.
ครับ น้ำแข็งพิฆาต แตกหนึ่งครับทุกคนครับแตกหนึ่งครับ
Ever seen one of these?
เอามาตีตัวนี้ ก่อนครับเออกระโดดเข้าไปหากันเสร็จครับทุกคนครับกระโดดเข้าไปหากันแบบนี้เสร็จครับ
Shine down. Ha! Barbados,
บาบาตอสไกอัสครับทุกคนครับ
Gaia.
กู้บ้าออกมาครับแบบนี้ครับระเบิด รัวๆครับตายแน่นอนครับ
There is no escape.
ตูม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 เรียบร้อยครับทุกคนครับ <laughs> ก็ไม่เท่าไร นี่นะฮะก็ไม่เท่าไรนี่นะพวกนายเนี่ย
But a momentary distraction.
เอาเลยครับทุกคนครับ เราจะไปทางไหนกันดีครับปีนขึ้นไปหาอิเล็กโทรกรานัมก่อนนะทุกคนนะมันต้องมีอิเล็กโทรกรานัมซ่อนอยู่แถวนี้ครับ อาจจะอยู่บนๆนิดนึง เอออาจจะอยู่บนๆนิดนึงแล้วก็มีอิเล็กโทรคูรัสอยู่ตรงกลางหมอกด้วยนะอ๋อนี่เรามาถึงจุดจุดแก้ไขปริศนาหมอกอีกจุดหนึ่งแล้วครับทุกคนครับ เออเออหัวติดหัวติดหัวติดเอ้ยเกือบหล่นแล้วครับทุกคนครับโอ้โห stamina จะหมด ยืนเก็บ stamina แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะอืม อ่าเจออิเล็กโทรกรานัมแล้วครับทุกคนครับอิเล็กโทรกรานัม เรียกอิเล็กโทรกรานัมขึ้นมา จึ๊บก็ให้นะครับเอาแต่มันให้เราบินขึ้นไปข้างบนครับเราบินขึ้นไปเลยครับ เอ้ามีตรงนี้อีกอันหนึ่งครับทุกคนครับมีตรงนี้อีกอันหนึ่งก็เข้าไปปลดเลยครับทุกคนครับ จึ๊บเข้าไปครับทุกคนครับแล้วก็ปลดครับฝาบเข้าให้ครับ แล้วเราก็มีอิเล็กโทรคูรัสตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ ไม่ถึงครับไม่ถึงครับไม่ถึงเตี้ยไปนิดนึงเออบินเก็บก็ได้ครับเรียบร้อยครับทุกคนครับ อ่ะสำรวจทั่วๆครับตรงนี้มีอะไรอีกไหมมีหีบครับทุกคนครับมีหีบอยู่หนึ่งใบ
Hmm.
เรียบร้อยครับ บนต้นไม้มีไหม บนต้นไม้มีของหรือเปล่า บนต้นไม้ไม่มีของครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราก็ ลงมาข้างล่างนะครับบินบินสำรวจก่อนทุกคนค่อยๆบินสำรวจครับ ดูว่าเผื่อมีอะไรให้เราเก็บครับมีซีลายอยู่ข้างล่างครับ โอเคให้ซีรายนำทางเราไปนะทุกคนนะจงตามซีรายไปซีรายจะพาเจ้าไปหาสมบัติอ๋อ บินลงมานะครับค่อยๆบินลงมานะครับ แล้วเจ้าจะเจอกับซีลอย หนึ่งโตนะครับทุกคนครับ มีติ้ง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 อ่ะอ๋อไอไออิเล็กโทรคูลัสอันนึงมันอยู่ในอิเล็กโทรกรานัมนะครับแล้วอีกอันนึงอยู่ข้างล่างนะครับทุกคนครับ เพราะเราบินมาจากข้างบนไงมันเพิ่งแสดงแสดงมันอยู่ข้างล่างนะครับทุกคนครับ อ่ะเราก็มาถึงซีรายตัวแรกนะครับ พอเรามาถึงซีรายนะครับซีรายก็จะพาเราเดินทางนะครับไปตามรากไม้นะครับเราก็เดินค่อยๆเดินไปครับอย่าหล่นครับอย่าหล่นอย่าหล่น แล้วโอ้โหมีตั้งสามตัวนะครับทุกคนครับ มีตั้งสามตัวนะครับเราต้องไปตามหาอีกสองตัวนะครับพยายามมองรอบๆนะครับ มันจะเป็นจุด สี ส่วนไอ้นี่นะพี่ว่ามันมันใช้เป็นแบบเหมือนไฟนำทางเฉยๆอ่ะไอ้เสาสีขาวเนี่ยเออมันเหมือนเป็นเสาหลอดไฟครับทุกคนครับ อืมเอ้ยมีน้ำด้วยทุกคนโอ้โหมันจะโดดลงน้ำครับระวังด้วยนะครับมีน้ำด้วยนะครับ อ่ะตัวที่สองครับทุกคนครับตัวที่สองครับบินไปนู่นแล้วครับ บินไปนู่นก็ตามไปครับทุกคนครับตามไปครับเออแล้วก็มีอิเล็กโทรกรานัมนะครับเก็บอิเล็กโทรกรานัมครับมันพาเราบินขึ้นข้างบนครับบินตามขึ้นมาครับทุกคนครับอิเล็กโทร อ่าซีรายก็ตามมานะครับซีรายก็ตามมา เราก็ยังคงตามซีรายไปเรื่อยๆครับทุกคนครับ อ่ะโอ้มันเลี้ยวซ้ายแล้วครับมันเลี้ยวซ้ายแล้วครับ อ่ะข้ามไปตรงนี้นะครับข้ามไปตรงนี้นะครับ โอเคครับสองตัวแล้วเหลืออีกตัวเดียวครับทุกคนครับเหลืออีกตัวเดียว จงตามซีรายไปวิธีการตามหาซีรายครับทุกคนครับเราก็ทำง่ายๆโดยการเปิด vision ครับทุกคนครับปุ๊บแบบนี้ครับแล้วมันก็จะมีเส้นทางบอกเห็นไหมอยู่ทางนี้ครับไปทางนี้นะทุกคนนะ ตามไปเลยนะครับตามไปเลย อยู่ในถ้ำนี้นี่เองครับทุกคนครับถ้ำนี้มีอะไรไหมดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับทุกคนครับ เป็นถ้ำที่ว่างเปล่าครับ ว่างเปล่าหรือเปล่าไม่รู้แต่เราไปแล้วครับ อาจจะไม่ใช่ถ้ำที่ว่างเปล่าเออ ตามซีรายไปนะครับทุกคนครับตามซีรายไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมาที่เอ่อเสาของเขาครับครบสามอันครับหีบจงออกมาครับทุกคนครับ ปริง เยี่ยมครับทุกคนครับเก็บของเลยครับเออ อ๋อข่างน้ำโอ้ตายแล้วทุกคน งานหยาบครับเออไม่ใช่กลไกเล็กๆครับกลไกใหญ่ครับ อืมมันขังน้ำแสดงว่ามันต้องการให้เราลงไปข้างล่างครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงไปข้างล่างครับทุกคนครับ แม่ ปลดหมอกตรงนี้นี่ยากพอสมควรเอ้ยมีอิเล็กโทรคูลัสอยู่ตรงนี้ครับ เก็บก่อนครับทุกคนครับ ซ่อนอยู่ตรงใต้รากไม้นะตรงนี้นะทุกคนนะ ลงมาข้างล่างนะครับแล้วเราก็ฝ่าหมอกไปนะครับแล้วเราก็เจอกับ เจอกับแสงไฟแล้วก็มีเห็ดอยู่ อืม เก็บเห็ดไปให้หมดครับทุกคนครับ เดี๋ยวเผื่อแบบมันมีตัวละครตัวใหม่มาแล้วเราได้มาอะไรเงี้ยมันต้องใช้แน่นอนครับ เออเพราะฉะนั้นเจอตามทางเก็บให้หมดครับ เก็บให้เกลี้ยงครับ ตัวหนึ่งมันใช้ประมาณสองร้อยกว่าอันอะสองร้อยห้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนนะ ตรงนี้มีหินแปลกๆที่เหมือนจะเป็นกลไกครับ อันนี้กลไกแน่ๆครับ แต่ไม่รู้ว่าทำยังไงครับทุกคนครับ มันมีนกฮูกอยู่อ่ะ มันเราทำอะไรกับนกฮูกไม่ได้ครับทุกคนครับ มันเหมือนกับว่าต้องทำ quest เลยอ่ะ
Illusion shattered.
เหมือนกับว่านายจงไปทำ quest ซะ เอ้ยอ่านป้ายดิอ่านป้าย ตามสายตาของ Thunderbird ไปและอธิบายเจตจำนงของเธอ ตามสายตาของ Thunderbird ไป Thunderbird เขามองไปทางนี้ นายเห็นหรือเปล่า แล้วทำไมตัวนี้มันมองไปอีกทางหนึ่งฮะ มันมองไปคนละทางเลยฮะ มันใช้ได้จริงๆเหรอเนี่ย ตามไปครับทุกคนครับ อ่าตามไป พอเราตาม Thunderbird ตัวนี้มา เราก็จะเจอกับนกอีกตัวหนึ่งครับทุกคนครับ แล้วมันก็มองไปทางนู้นครับทุกคนครับ อืม แล้วเราก็เก็บเห็ดนะครับ แล้วก็เดินตรงไปนะครับ เดินตรงไปครับ เราทำอะไรกับนกไม่ได้แล้วได้แต่เดินไปอย่างเดียวครับทุกคนครับ แล้วก็พาเรา อ๋อมาเจอถ้ำครับทุกคนครับมาเจอถ้ำแล้วเราก็เดินรอดถ้ำไปนะครับ แล้วเราก็เดินรอดถ้ำไปนะ โอ้ สว่างแล้วครับ หมอกมาไม่ถึงตรงนี้นะหมอกมาไม่ถึงตรงนี้ เออ จัดการครับทุกคนครับดู นี่คือพลังแห่งการโกงครับทุกคนครับ
Go as
เหมือนว่าแบบปืนพ่นไฟอ่ะเออเหมือนปืนพ่นไฟครับทุกคนครับเราใช้วิธีการแบบนี้ครับเรียกสายฟ้าออกมา
Out of the frying pan.
โยนกูบ้านะครับทุกคนครับแล้วก็เอาจีดูดครับเนี่ยเหมือนเราแบบมีกูบ้าในมือแล้วเป็นปืนพ่นไฟครับทุกคนครับแล้วก็หันกูบ้าไปทางที่มี monster อยู่ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะนะทุกคนนะเสร็จแล้วเราก็ลงมาก็เจอนกอีกแล้วครับนกที่เราทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย อืมเหมือนมีประตูอยู่ตรงนี้ครับเออเหมือนมีประตูอยู่ตรงนี้ อ่ะข้ามมาครับ ข้ามมาแล้วเราก็เจอ Leyline Stone ครับทุกคนครับเออแล้วก็เจอกับอ่าหุ่นยนต์ครับจัดการหุ่นยนต์ก่อนครับรังพายุแห่งเพลิงนะทุกคนนะรังพายุ แห่งเพลิง
There is no escape. Inazuma shines eternal.
และพลังแห่งดาบสายฟ้าระเบิดไปซะตูมตูมตูมเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันระเบิดทุกดอกเลยนะมันไม่มี internal cooldown นะครับมันถือว่าสุดยอดมาก เออ หรือว่ามันสลับกันระหว่างของเซียงหลิงกับของอ่าไรเดนก็ไม่รู้นะทุกคนนะแต่ว่ามันเข้าขากันดีมากพี่บอกเลยมันเข้ากันดีมาก อืมเรียบร้อยครับตัวนั้นมันตายแน่นอนครับ มี leyline stone อยู่เต็มไปหมดเลยครับทุกคนครับเออ มี leyline stone อยู่อ่าเป็น leyline เหมือนต้องวางสายไฟอ่ะเหมือนมีแบบ เนี่ยตรงนี้มันเชื่อมกันนะทุกคนนะพอเราดึงออกมาครับจึ๊บเข้าให้เนี่ยเออมันจะเชื่อมมาตรงนี้ครับแต่ว่า เออเราต้องไปวางตรงไหนเนี่ยเราวางตรงนี้ไม่ได้นะทุกคนนะโอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับในการแก้ไขปริศนาตรงนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า ไม่เกี่ยวกับน้ำแข็งนะครับ